สำหรับการเดินทางนะครับไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องใช้กันเป็นประจำก็คือห้องน้ำสาธารณะใช่ไหมครับสำหรับการใช้ห้องน้ำที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ 4 ประเภทหลักๆครับ1ก็คือปุ่มกดน้ำนะครับเพื่อทำความสะอาดนั่นเองครับจะมีทั้งหมดนะครับก็คือ 2 ปุ่มนะครับหลักๆนะครับสัญลักษณ์ที่1นะครับผมก็คือสัญลักษณ์ตัวไดอิครับตัวไดอิเนี่ยนะครับสำหรับกดน้ำทำธุระหนักน้ำเนี่ยก็คือจะออกมาเยอะแล้วก็ไหลแรงกว่าปกติครับสำหรับปุ่มที่2นะครับผมก็คือปุ่มโกะสำหรับปุ่มนี้นะครับผมน้ำก็คือจะไหลจำนวนน้อยนะฮะผมแล้วก็จะไหลเบากว่าปุ่มแรกครับ2นะครับผมก็คือปุ่มทำความสะอาดนั่นเองครับสำหรับปุ่มทำความสะอาดนะครับก็คือจะมี 4 โหมดหลักๆนะครับหรือว่า 4 ปุ่มหลักๆนั่นเองครับสำหรับตัวแรกนะครับผมก็คือจะเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นที่เขียนว่าบีเดะนะครับตัวนี้นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับผมนะฮะที่ทำธุระเบาครับสำหรับตัวที่2นะครับผมก็คือตัวอักษรโอชิริครับตัวนี้นะครับสำหรับธุระหนักนะครับผมนะฮะสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายครับตัวที่3นะครับผมก็คือตัวเซนโจซึโยสะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับระดับความแรงของน้ำนะครับผมเวลาฉีดขึ้นมานะครับผมนะฮะบางที่นะครับผมก็จะเป็นปุ่มหมุนนะครับผมนะบางที่ก็คือจะเป็นปุ่มกดเพิ่มความแรงของน้ำครับตัวอักษรที่4นะครับผมก็คือตัวอักษรเซนโจอิจินะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มเลื่อนในส่วนของตัวฉีดก้นนะฮะให้ได้ระดับให้มันตรงกับก้นของเรานะฮะที่เราจะทำความสะอาดครับถ้าเราอยากจะปรับให้มันเดินหน้ามาหน่อยนะฮะสามารถกดไปที่ปุ่มมาเอะครับหรือว่าถ้าอยากจะให้ถอยหลังนะครับให้กดไปที่ปุ่มที่เขียนว่าอาโตะครับข้อ3ที่ญี่ปุ่นนะครับจะมีห้องน้ำที่แบบสามารถนวดก้นได้ด้วยนะครับถ้าห้องน้ำห้องไหนนะครับมีปุ่มที่เขียนว่ามาซาจิก็คือจะเป็นปุ่มเปิดน้ำสำหรับนวดก้นนั่นเองครับหลังจากกดปุ่มนี้เสร็จนะครับชักโครกนะครับเขาก็จะมีอาการฉีดน้ำเพื่อที่จะนวดก้นของเรานะฮะให้เราโยกก้นไปมานะครับเพื่อที่จะให้น้ำนะครับนวดก้นนะครับคล้ายๆกับจากุชินั่นเองครับข้อ4นะครับผมก็คือการปรับระบบอุณหภูมิของน้ำครับการปรับอุณหภูมิของน้ำนะครับให้เรามองหาตัวอักษรที่เขียนว่าเบนซาออนโดครับปุ่มนี้นะครับผมนะฮะจะสามารถปรับที่นั่งนะครับให้อุ่นได้นะครับในช่วงฤดูหนาวครับอันนี้จำเป็นมากๆเลยครับสำหรับคนที่ชอบเที่ยวในฤดูหนาวครับเพราะว่าจะทำให้ก้นของเราอุ่นนะครับตัวอักษรที่2นะครับผมจะเขียนว่าอนซุยอนโดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับอุณหภูมิของน้ำนะครับที่จะฉีดขึ้นมาที่ก้นของเราให้อุ่นขึ้นนั่นเองครับและนี่ก็เป็น 4 วิธีการหลักๆนะครับสำหรับการใช้ห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องอ่านภาษาญี่ปุ่นได้เลยครับสามารถนำทริคของ A นะครับไปใช้ที่ญี่ปุ่นได้เลยครับ